สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ตอนที่หกสิบเก้าก้าวแรกสู่อนาคตที่เลือก แสงอรุณยามเช้าสาดส่องเข้ามาในศาลาส่วนตัวของตำหนักองค์ชายสามอย่างอ่อนโยนจางซินและองค์ชายสามนั่งอยู่เคียงข้างกันถ้วยชาอุ่นๆวางอยู่เบื้องหน้าแต่ไม่มีใครแตะต้องภายหลังจากบทสนทนาที่ลึกซึ้งในคืนก่อนทุกสิ่งทุกอย่างในใจของจางซินก็กระจ่างชัดเธอได้ค้นพบคำตอบที่แท้จริงสำหรับคำถามแห่งชะตากรรมที่ค้างคาอยู่ในใจมาตลอด หม่อมฉันตัดสินใจแล้วเพคะองค์ชายสามจางซินเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สงบแต่เปี่ยมด้วยความมั่นคงในหัวใจหม่อมฉันเลือกที่จะอยู่เคียงข้างพระองค์ในยุคนี้เพคะ องค์ชายสามยิ้มเล็กน้อยรอยยิ้มนั้นงดงามราวกับแสงอาทิตย์ยามเช้าที่สาดส่องเข้ามาพระองค์เอื้อมมือมากุมมือของจางซินไว้แน่นสัมผัสอบอุ่นและมั่นคงนั้นทำให้จางซินรู้สึกถึงความสุขสงบที่แท้จริงเธอไม่ได้มองว่านี่คือการยอมจำนนต่อโชคชะตาหรือการถูกบังคับให้เลือกเส้นทางนี้หากแต่เป็นการตัดสินใจที่เกิดจากความรักที่เธอมีต่อองค์ชายสามและความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะสร้างอนาคตร่วมกันกับชายหนุ่มผู้เป็นที่รัก ข้ารู้ว่าเจ้าจะเลือกเช่นนี้หลิวเหมยองค์ชายสามตรัสเสียงทุ้มนุ่มและข้าจะไม่มีวันทำให้เจ้าต้องเสียใจกับการตัดสินใจครั้งนี้ของเจ้า ความรู้สึกโล่งใจท่วมท้นในหัวใจของจางซินราวกับยกภูเขาออกจากอกเธอยิ้มตอบองค์ชายสามดวงตาของเธอเปล่งประกายด้วยความสุขหลังจากที่ความกังวลและลังเลใจกัดกินหัวใจมานานหลายวันบัดนี้เธอได้พบกับความสงบในจิตใจอย่างแท้จริงเธอรู้ว่านี่คือชีวิตที่เธอเลือกและเธอจะทำทุกวิถีทางเพื่อทำให้มันเป็นชีวิตที่ดีที่สุด การเริ่มต้นชีวิตใหม่ในราชวงศ์ถังของจางซินจึงได้เริ่มต้นขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบเธอไม่ได้เป็นเพียงนักสืบที่ต้องไขคดีอีกต่อไป แต่ได้ก้าวเข้าสู่บทบาทของการเป็นผู้ร่วมสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับราชวงศ์เธอเริ่มปรับตัวเข้ากับการใช้ชีวิตในยุคนี้อย่างสมบูรณ์มากขึ้นไม่ใช่เพียงการเรียนรู้มารยาทหรือขนบธรรมเนียมแต่เป็นการซึมซับและเข้าใจวิถีชีวิตของผู้คนในราชวงศ์ถังอย่างถ่องแท้ จางซินเริ่มวางแผนร่วมกับองค์ชายสามเกี่ยวกับการใช้ความรู้จากโลกอนาคตอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น โดยมีองค์ชายสามเป็นผู้สนับสนุนและขับเคลื่อนแนวคิดเหล่านั้นพระองค์ทรงฉลาดเฉลียวและมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลทำให้ทรงสามารถเข้าใจและมองเห็นประโยชน์ของแนวคิดที่จางซินนำเสนอได้อย่างรวดเร็ว เรื่องการเกษตรเพคะองค์ชายสามจางซินเริ่มกล่าวในวันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังหารือกันถึงแผนการพัฒนาแคว้นหม่อมฉันคิดว่าเราสามารถปรับปรุงระบบชลประทานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้เพคะเธออธิบายแนวคิดเกี่ยวกับการสร้างระบบคลองส่งน้ำที่ซับซ้อนน้อยลงแต่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมและการใช้เทคนิคการปลูกพืชหมุนเวียนเพื่อบำรุงดินและเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร องค์ชายสามรับฟังด้วยความสนใจเจ้ามีแนวคิดเช่นไรบ้าง หม่อมฉันคิดว่าการปรับปรุงพันธุ์พืชบางชนิดให้ทนทานต่อโรคและสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้จะช่วยให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเพคะจางซินกล่าวเธอนึกถึงความรู้ด้านพันธุศาสตร์พืชที่เธอเคยศึกษาในโลกเดิม ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้อย่างง่ายๆในยุคนี้โดยไม่ทำให้เกิดผลกระทบต่อประวัติศาสตร์มากนัก ในด้านการแพทย์จางซินเสนอแนวคิดด้านสุขาภิบาลเบื้องต้นซึ่งเป็นเรื่องง่ายๆในโลกอนาคตแต่กลับเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการป้องกันโรคระบาดในยุคนี้การต้มน้ำดื่มให้สะอาดและการรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคลรวมถึงการจัดการของเสียให้ถูกสุขลักษณะจะช่วยลดการแพร่กระจายของโรคได้อย่างมากเพคะเธอกล่าว องค์ชายสามพยักหน้าอย่างเห็นด้วยนี่เป็นแนวคิดที่เรียบง่ายแต่กลับมองข้ามไปเสียสนิทพระองค์ทรงตระหนักถึงปัญหาโรคระบาดที่มักเกิดขึ้นในแต่ละปีและเห็นว่าแนวคิดของจางซินสามารถช่วยชีวิตผู้คนได้มากมาย นอกจากนี้จางซินยังเสนอแนวคิดเกี่ยวกับการบริหารจัดการราชกิจหม่อมฉันคิดว่าการจัดเก็บเอกสารในราชสำนักให้เป็นระเบียบมากขึ้น และมีการทำดัชนีค้นหาจะช่วยให้การค้นหาข้อมูลเป็นไปได้ง่ายและรวดเร็วขึ้นเพคะ เธอกล่าว เธอนึกถึงระบบการจัดการข้อมูลในโลกปัจจุบันและเห็นว่าสามารถนำหลักการพื้นฐานเหล่านั้นมาปรับใช้ได้ องค์ชายสามรับฟังทุกแนวคิดด้วยความกระตือรือร้นและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลพระองค์ทรงมอบหมายให้ขุนนางผู้มีความสามารถและซื่อสัตย์นำแนวคิดเหล่านี้ไปพิจารณาและเริ่มนำร่องปรับใช้ในบางพื้นที่อย่างค่อยเป็นค่อยไป จางซินมองไปยังองค์ชายสามด้วยความรักและความภาคภูมิใจเธอรู้ว่าความรักและความผูกพันที่พวกเขามีให้กันนั้นเป็นหลักฐานสำคัญในการเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยังรออยู่เบื้องหน้าอนาคตที่พวกเขาจะสร้างสรรค์ร่วมกันในราชวงศ์ถังแห่งนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างแท้จริงพวกเขาจะเดินเคียงข้างกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับแคว้นและใช้ชีวิตที่เปี่ยมด้วยความหมายในโลกที่พวกเขาได้เลือก ตอนที่เจ็ดสิบอนาคตที่เบ่งบาน ชีวิตในราชวงศ์ถังบัดนี้ได้เบ่งบานอย่างเต็มที่สำหรับจางซินในร่างของหลิวเหมยเธอใช้ชีวิตในฐานะคุณหนูอุปถัมภ์ที่ได้รับการยอมรับจากฮ่องเต้และขุนนางอย่างสมบูรณ์ความกังวลเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของเธอได้ถูกเก็บงำไว้ในส่วนลึกของหัวใจมีเพียงองค์ชายสามเท่านั้นที่ล่วงรู้ความลับนี้และพระองค์ก็ทรงยอมรับเธออย่างไม่มีข้อแม้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่มั่นคงและอบอุ่นเปรียบดังรากแก้วที่หยั่งลึกท่ามกลางผืนดินแห่งราชวงศ์ถังที่กำลังเจริญรุ่งเรือง ทุกเช้าจางซินตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสดชื่นเธอไม่เคยคิดว่าชีวิตในยุคโบราณจะนำพาความสุขมาให้ได้มากเพียงนี้วันเวลาของเธอหมุนเวียนอยู่กับการใช้ความรู้จากโลกอนาคตเพื่อพัฒนาสังคมและการใช้เวลาอันมีค่ากับองค์ชายสามอาจเป็นฉากเรียบง่ายที่ทั้งคู่เดินเล่นเคียงข้างกันในสวนส่วนตัวของตำหนักองค์ชายสามแสงแดดอ่อนๆสาดส่องกระทบใบหน้าของทั้งสองราวกับอวยพรให้ความรักของพวกเขาเบ่งบานหรือบางคราวก็ใช้เวลาในห้องทรงพระอักษรอ่านตำราโบราณด้วยกันซึ่งจางซินก็ยังคงต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจ และพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆทั้งราชกิจและเรื่องราวส่วนตัว เสนาบดีซ้ายบิดาของหลิวเหมยก็ยอมรับและภูมิใจในตัวธิดาอย่างแท้จริงหลังจากเหตุการณ์ในท้องพระโรงที่ความจริงถูกเปิดเผยความสัมพันธ์ที่เคยห่างเหินก็กลับกลายเป็นความรักความเมตตาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เมยเอ๋อเจ้าได้ช่วยกอบกู้เกียรติยศของตระกูลหลิวไว้จริงๆเสนาบดีซ้ายเอ่ยขึ้นในวันหนึ่งขณะที่เขานั่งจิบชาอยู่กับจางซินในสวนเล็กๆของจวนพ่อไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าจะมีความสามารถถึงเพียงนี้ จางซินยิ้มบางๆท่านพ่อก็สนับสนุนลูกมาโดยตลอดนะเพคะเธอกล่าวอย่างอ่อนโยนเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นในใจเมื่อได้เห็นแววตาที่อ่อนโยนของบิดาในยุคนี้ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยดูเย็นชาและห่างเหินบัดนี้เขากลายเป็นบิดาที่รักและห่วงใยธิดาอย่างแท้จริง จางซินเริ่มใช้ความรู้จากโลกอนาคตอย่างระมัดระวังเพื่อพัฒนาสังคมในราชวงศ์ถังเธอปรึกษาองค์ชายสามเกี่ยวกับแนวคิดการปรับปรุงระบบชลประทานเพื่อให้การเกษตรมีประสิทธิภาพมากขึ้น เธอยังเสนอแนวคิดเกี่ยวกับการปลูกพืชหมุนเวียนและการปรับปรุงพันธุ์พืชบางชนิดเพื่อให้ทนทานต่อโรคและสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ซึ่งจะช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรอย่างมหาศาล ในด้านการแพทย์จางซินได้เสนอแนวคิดด้านสุขาภิบาลเบื้องต้นซึ่งเป็นเรื่องง่ายๆในโลกอนาคตแต่กลับเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการป้องกันโรคระบาดในยุคนี้เธอกล่าวถึงความสำคัญของการต้มน้ำดื่มให้สะอาดการรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคลและการจัดการของเสียให้ถูกสุขลักษณะเพื่อลดการแพร่กระจายของโรคองค์ชายสามพยักหน้าอย่างเห็นด้วยและทรงตระหนักถึงปัญหาโรคระบาดที่มักเกิดขึ้นในแต่ละปีพระองค์เห็นว่าแนวคิดของจางซินสามารถช่วยชีวิตผู้คนได้มากมาย นอกจากนี้จางซินยังเสนอแนวคิดเกี่ยวกับการบริหารจัดการราชกิจเธอแนะนำการจัดเก็บเอกสารในราชสำนักให้เป็นระเบียบมากขึ้นและมีการทำดัชนีค้นหาเพื่อให้การค้นหาข้อมูลเป็นไปได้ง่ายและรวดเร็วขึ้นองค์ชายสามรับฟังทุกแนวคิดด้วยความกระตือรือร้นและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลพระองค์ทรงมอบหมายให้ขุนนางผู้มีความสามารถและซื่อสัตย์นำแนวคิดเหล่านี้ไปพิจารณาและเริ่มนำร่องปรับใช้ในบางพื้นที่อย่างค่อยเป็นค่อยไป บทบาทของหลิวเหมยในราชสำนักแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆทำให้ขุนนางและประชาชนต่างชื่นชมในความสามารถของเธอการพัฒนาเหล่านี้ทำให้ราชวงศ์ถังเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีกชีวิตของจางซินในร่างของหลิวเหมยได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเธอไม่ได้เป็นเพียงคุณหนูผู้ตกอับที่ถูกรังแกอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นสตรีผู้ทรงอิทธิพลที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนราชวงศ์ ปิ่นหยกหมดที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวบัดนี้ได้รับการยกย่องให้เป็นปิ่นหยกแห่งความยุติธรรมและความสงบสุขฮ่องเต้มีรับสั่งให้นำไปเก็บรักษาไว้ในห้องสมบัติของราชวงศ์อย่างดีที่สุดโดยจะถูกนำออกมาแสดงเฉพาะในพิธีสำคัญเท่านั้นเพื่อเตือนใจถึงความจริงและพลังที่ซ่อนเร้นอยู่มันกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรมและความจริงที่นำมาซึ่งความสงบสุขจางซินอาจสัมผัสปิ่นหยกอีกครั้งและรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับชะตากรรมของเธอแต่ตอนนี้เป็นความรู้สึกที่สงบและยอมรับ ความรักของจางซินและองค์ชายสามได้กลายเป็นแรงผลักดันสำคัญในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับราชวงศ์ทั้งคู่ต่างเติมเต็มซึ่งกันและกันทั้งสติปัญญาอำนาจและความเข้าใจชีวิตของพวกเขาเปี่ยมด้วยความหมายความสุขและความสงบสุขอย่างแท้จริง ตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด ความร่วมมือเพื่อความรุ่งเรือง ราชวงศ์ถังภายใต้การนำของฮ่องเต้องค์ชายสามและการสนับสนุนของจางซินกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดประชาชนใช้ชีวิตอย่างผาสุกศิลปะและวัฒนธรรมกลับมาเบ่งบานอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนความร่วมมือขององค์ชายสามและจางซินในราชกิจต่างๆได้กลายเป็นหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนความก้าวหน้านี้ จางซินและองค์ชายสามทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดในห้องทรงพระอักษรขององค์ชายสามเกือบทุกวันแสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาในห้องที่เต็มไปด้วยม้วนตำราและแผนที่ต่างๆจางซินใช้สติปัญญาและความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลจากโลกอนาคตของเธอมาช่วยองค์ชายสามในการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในแคว้นพระองค์รับฟังแนวคิดของเธออย่างจริงจังและนำไปพิจารณาปรับใช้ทำให้ราชวงศ์ถังเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีก ในวันหนึ่งขุนนางผู้ดูแลกิจการเกษตรนำรายงานเกี่ยวกับภัยแล้งในบางพื้นที่ของแคว้นมานำเสนอต่อองค์ชายสามรายงานระบุว่าผลผลิตทางการเกษตรลดลงอย่างมากทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนองค์ชายสามขมวดคิ้วด้วยความกังวล หลิวเหมยเจ้ามีแนวคิดใดที่จะช่วยแก้ไขปัญหาภัยแล้งนี้ได้หรือไม่ องค์ชายสามเอ่ยถามจางซินด้วยความหวัง จางซินกางแผนที่ภูมิประเทศของแคว้นออกเธอชี้ไปที่แม่น้ำสายใหญ่ที่ไหลผ่านใจกลางแคว้นทูลองค์ชายสามหม่อมฉันคิดว่าเราสามารถปรับปรุงระบบชลประทานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้เพคะเธออธิบายถึงแนวคิดในการสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำขนาดเล็กในบริเวณต้นน้ำและขุดคลองส่งน้ำสาขาไปยังพื้นที่เพาะปลูกที่ห่างไกลซึ่งจะช่วยกระจายน้ำให้ทั่วถึงและลดผลกระทบจากภัยแล้งได้ นี่เป็นแนวคิดที่น่าสนใจยิ่งนักองค์ชายสามตรัสชมแต่การสร้างเขื่อนและคลองส่งน้ำขนาดใหญ่นั้นต้องใช้แรงงานและงบประมาณมหาศาล เพคะหม่อมฉันทราบดีเพคะจางซินตอบแต่ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่าอย่างยิ่งเพคะหากเราสามารถแก้ไขปัญหาภัยแล้งได้ผลผลิตทางการเกษตรจะเพิ่มขึ้นประชาชนจะอยู่ดีกินดีและราชวงศ์ก็จะมั่นคงยิ่งขึ้นเพคะเธอเสริมด้วยการนำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับการปลูกพืชหมุนเวียนเพื่อบำรุงดินและเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรรวมถึงการปรับปรุงพันธุ์พืชบางชนิดให้ทนทานต่อสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ องค์ชายสามพยักหน้าด้วยความพึงพอใจพระองค์สั่งการให้ขุนนางผู้ดูแลกิจการเกษตรนำแนวคิดของจางซินไปพิจารณาและเริ่มนำร่องปรับใช้ในบางพื้นที่ อย่างไรก็ตามไม่ใช่ขุนนางทุกคนที่จะเห็นด้วยกับแนวคิดใหม่ๆของหลิวเหมยขุนนางอาวุโสบางคนยังคงยึดติดกับธรรมเนียมปฏิบัติแบบเก่าและไม่เชื่อในความสามารถของสตรีโดยเฉพาะสตรีที่เคยถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกร ในที่ประชุมราชสำนักครั้งหนึ่งเมื่อองค์ชายสามนำเสนอแนวคิดการปรับปรุงสุขาภิบาลตามคำแนะนำของจางซินขุนนางอาวุโสท่านหนึ่งก็ลุกขึ้นโต้แย้งทันทีทูลองค์ชายสามแนวคิดเรื่องการต้มน้ำดื่มและสุขอนามัยส่วนบุคคลนั้นดูแปลกประหลาดและไม่เคยมีมาก่อนในตำราโบราณใดๆหม่อมฉันเกรงว่าการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้อาจนำมาซึ่งความวุ่นวายมากกว่าประโยชน์พะยะค่ะ จางซินซึ่งได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมการประชุมในฐานะคุณหนูอุปถัมภ์ก้าวออกมาเบื้องหน้าเล็กน้อยทูลฝ่าบาทและท่านขุนนางหม่อมฉันเข้าใจดีว่าแนวคิดเหล่านี้อาจดูแปลกใหม่เพคะเธอตอบด้วยน้ำเสียงที่สุภาพแต่หนักแน่นแต่จากประสบการณ์ที่หม่อมฉันได้ศึกษามาโรคภัยไข้เจ็บหลายอย่างเกิดจากการบริโภคน้ำที่ไม่สะอาดและการขาดสุขอนามัยที่ดีเพคะเธออธิบายหลักการพื้นฐานของการแพร่กระจายของโรคอย่างง่ายๆโดยไม่ใช้ศัพท์แสงทางวิทยาศาสตร์หากเราสามารถปรับปรุงสิ่งเหล่านี้ได้เพียงเล็กน้อยก็จะช่วยลดการแพร่ระบาดของโรคได้อย่าง งมหาศาลประชาชนจะมีสุขภาพแข็งแรงและสามารถทำงานสร้างผลผลิตให้แคว้นได้อย่างเต็มที่เพคะ องค์ชายสามเสริมคำกล่าวของจางซินผลลัพธ์จากการนำร่องปรับใช้ในบางพื้นที่ก็เริ่มปรากฏให้เห็นแล้วพะยะค่ะจำนวนผู้ป่วยลดลงอย่างชัดเจนแสดงให้เห็นว่าแนวคิดของหลิวเหมยมีประโยชน์อย่างแท้จริง การแสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมและหลักฐานที่ชัดเจนทำให้ขุนนางที่เคยดูถูกหรือสงสัยต้องยอมรับในความสามารถของจางซินบทบาทของหลิวเหมยจางซิน ในราชสำนักแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆทำให้ขุนนางและประชาชนต่างชื่นชมในความสามารถของเธอเธอไม่เพียงเป็นผู้ไขคดีปริศนาแต่ยังเป็นผู้ที่นำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่แคว้นอย่างแท้จริง ความสำเร็จในการทำงานร่วมกันยิ่งทำให้องค์ชายสามไว้วางใจและเชื่อมั่นในตัวจางซินมากขึ้นพระองค์ไม่เพียงมองเธอเป็นผู้หญิงที่รักแต่ยังเป็นพันธมิตรที่สำคัญที่สุดในการบริหารราชกิจประชาชนเริ่มมองเห็นผลประโยชน์จากการพัฒนาที่จางซินเสนอและเริ่มให้ความเชื่อมั่นในตัวเธอมากขึ้นราชวงศ์ถังกำลังก้าวเข้าสู่ยุครุ่งเรืองอย่างแท้จริงด้วยความร่วมมือของทั้งสองดวงดาวแห่งความหวังได้ส่องสว่างเหนือท้องฟ้าของแคว้นถังแล้ว อย่างไรก็ตามแม้ทุกสิ่งจะดูสงบสุขและงดงามแต่ก็ยังมีคำถามหนึ่งที่ยังคงค้างคาอยู่ในใจของจางซินเธอจะสามารถใช้ชีวิตในยุคนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยไม่มีสิ่งใดมาคุกคามความลับของเธออีกหรือไม่และความรักของเธอกับองค์ชายสามจะลงเอยอย่างไรในโลกที่แตกต่างกันถึงเพียงนี้คำถามเหล่านี้ยังคงรอคอยบทสรุปในอนาคตอันใกล้ ตอนที่เจ็ดสิบสองปิ่นหยกแห่งชะตาและพันธสัญญา แสงอรุณยามเช้าสาดส่องเข้ามายังท้องพระโรงอันโออาของราชวงศ์ถังแสงนั้นดูอบอุ่นและเปี่ยมด้วยความหวังบรรยากาศภายในวังหลวงสงบสุขอย่างแท้จริงหลังจากที่ราชสำนักได้ถูกชำระล้างให้สะอาดขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนฮ่องเต้ประทับนั่งบนบัลลังก์มังกรด้วยพระพักตร์ที่ฉายแววความสงบและพระเมตตาขุนนางและสนมผู้ซื่อสัตย์ต่างทำงานราชกิจอย่างเต็มที่เพื่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แคว้น องค์ชายสามหลี่เจิ้นในชุดขุนนางสีเข้มสง่างามก้าวเข้าสู่ท้องพระโรงด้วยท่วงท่าที่มั่นคงและเปี่ยมด้วยรัศมีแห่งอำนาจเคียงข้างพระองค์คือหลิวเหมย จางซินในร่างบอบบางของหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีสวมชุดผ้าไหมสีครามเข้มที่เรียบง่ายแต่แฝงไว้ด้วยความสง่างามใบหน้าของเธอยังคงดูอ่อนหวานบอบบางแต่ดวงตาคู่นั้นกลับฉายแววเฉียบคมและมุ่งมั่นไม่มีแววความหวาดกลัวหรือประหม่าหลงเหลืออยู่เลยแม้แต่น้อย ปิ่นหยกหมดซึ่งเคยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวได้รับการยกย่องให้เป็นปิ่นหยกแห่งความยุติธรรมและความสงบสุขฮ่องเต้มีรับสั่งให้นำไปเก็บรักษาไว้ในห้องสมบัติของราชวงศ์อย่างดีที่สุดโดยจะถูกนำออกมาแสดงเฉพาะในพิธีสำคัญเท่านั้นเพื่อเตือนใจถึงความจริงและพลังที่ซ่อนเร้นอยู่มันกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรมและความจริงที่นำมาซึ่งความสงบสุข ในพิธีบูชาบรรพบุรุษประจำปีซึ่งเป็นพิธีสำคัญที่จัดขึ้นในท้องพระโรงปิ่นหยกหมดถูกนำมาวางบนแท่นบูชาอย่างสง่างามแสงจากปิ่นหยกเปล่งประกายสีเขียวมรกตจางๆส่องสว่างไปทั่วบริเวณจางซินในฐานะคุณหนูอุปถัมภ์ได้รับเกียรติให้ยืนอยู่ใกล้กับแท่นบูชาเธอสัมผัสได้ถึงพลังงานอันอบอุ่นที่แผ่ออกมาจากปิ่นหยกราวกับมันกำลังทักทายและยอมรับเธอในฐานะผู้ที่นำความยุติธรรมกลับคืนมา จางซินเงยหน้าขึ้นมองปิ่นหยกดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายเธอหวนนึกถึงวันที่เธอสัมผัสปิ่นหยกในห้องปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์ในโลกอนาคตการถูกดึงข้ามมิติมายังร่างของหลิวเหมยและการผจญภัยอันตรายที่ผ่านมาทั้งหมดปิ่นหยกนี้คือจุดเริ่มต้นของชะตากรรมของเธอเป็นทั้งสิ่งที่นำพาเธอมาและสิ่งที่นำพาความจริงมาสู่ราชวงศ์บัดนี้ความรู้สึกที่เธอมีต่อปิ่นหยกนั้นสงบและยอมรับในชะตากรรมที่ผูกพันเธอไว้กับโลกใบนี้ ความรักระหว่างจางซินและองค์ชายสามยิ่งแข็งแกร่งและชัดเจนขึ้น พวกเขาไม่เพียงเป็นพันธมิตรที่ทำงานร่วมกันในราชกิจแต่เป็นสองดวงใจที่ผูกพันกันอย่างลึกซึ้งความผูกพันที่ก่อตัวขึ้นท่ามกลางอันตรายและบททดสอบต่างๆบัดนี้ได้เบ่งบานอย่างสมบูรณ์แบบ ในยามค่ำคืนหนึ่งองค์ชายสามหลี่เจิ้นเสด็จมายังจวนเสนาบดีซ้ายเป็นการส่วนตัวพระองค์และจางซินนั่งอยู่ด้วยกันในศาลาท่ามกลางสวนที่ร่มรื่นแสงจันทร์สาดส่องลงมาต้องผิวน้ำในสบัวทำให้เกิดประกายระยิบระยับบรรยากาศเงียบสงบมีเพียงเสียงจักจั่นเรไรในยามค่ำคืน หลิวเหมยองค์ชายสามเอ่ยขึ้นน้ำเสียงของพระองค์อ่อนโยนและเปี่ยมด้วยความรู้สึกบัดนี้ราชสำนักกลับคืนสู่ความสงบสุขแล้วและเจ้าก็ได้พิสูจน์ความสามารถของเจ้าให้ทุกคนเห็นพระองค์ทรงสบตาจางซินอย่างลึกซึ้งข้าข้าปรารถนาที่จะให้เจ้าอยู่เคียงข้างข้าตลอดไปไม่ใช่เพียงในฐานะคุณหนูอุปถัมภ์แต่ในฐานะพระชายาของข้า คำกล่าวขององค์ชายสามทำให้หัวใจของจางซินเต้นระรัวเธอไม่เคยคิดว่าความรักที่ข้ามผ่านมิติและฐานะจะสามารถลงเอยได้อย่างสมบูรณ์แบบเช่นนี้ความรักที่เคยมีอุปสรรคมากมายจากมิติเวลาและฐานะบัดนี้ได้ลงเอยอย่างสมบูรณ์แบบเธอรู้สึกถึงความสุขที่ท่วมท้นจนยากจะกลั้นไว้ได้ องค์ชายสามเพคะจางซินเอ่ยเสียงแผ่วหม่อมฉันหม่อมฉันก็ปรารถนาเช่นนั้นเพคะเธอจับมือขององค์ชายสามไว้แน่นสัมผัสที่อบอุ่นและมั่นคงนั้นทำให้เธอรู้สึกมั่นใจและปลอดภัยอย่างที่สุด องค์ชายสามยิ้มอย่างมีความสุขพระองค์ดึงจางซินเข้ามาโอบกอดอย่างอ่อนโยนข้าจะดูแลเจ้าตลอดไปหลิวเหมยไม่ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรเราจะอยู่เคียงข้างกันเสมอ จางซินซบหน้ากับอกของพระองค์เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นและความปลอดภัยที่โอบล้อมเธอไว้ เธอรู้ว่าเธอได้พบความสุขที่แท้จริงในโลกนี้แล้วเธอไม่คิดที่จะกลับไปยังโลกเดิมอีกต่อไปแล้วความรักและความผูกพันที่เธอได้พบเจอในยุคสมัยที่ไม่คาดฝันนี้มีค่ามากกว่าสิ่งใดในโลกใบเดิมของเธอเธอพร้อมแล้วที่จะสร้างอนาคตร่วมกับองค์ชายสามในราชวงศ์ถังแห่งนี้ ปิ่นหยกหมดที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวบัดนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักความยุติธรรมและอนาคตที่พวกเขาจะสร้างร่วมกันจางซินได้พบกับชะตากรรมที่แท้จริงของเธอแล้วชะตากรรมที่ผูกพันเธอไว้กับราชวงศ์ถังและองค์ชายผู้เป็นที่รักตลอดไป ตอนที่เจ็ดสิบสามบทส่งท้ายตำนานแห่งรักข้ามภพ แสงอรุณยามเช้าสาดส่องเข้ามาในราชวงศ์ถังบรรยากาศอบอวลไปด้วยความสุขและความสงบสุขอย่างแท้จริงหลังจากที่ราชสำนักได้ถูกชำระล้างให้สะอาดขึ้นจากเหล่าขุนนางกังฉินภายใต้การนำของฮ่องเต้ผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาองค์ชายสามหลี่เจิ้นผู้ทรงปรีชาสามารถและการสนับสนุนของหลิวเหมยจางซินผู้เปี่ยมด้วยสติปัญญาและไหวพริบราชวงศ์ถังได้ก้าวเข้าสู่ยุคที่เจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดในทุกด้าน การค้าขายรุ่งเรืองถึงขีดสุดเส้นทางสายไหมที่เคยเป็นเพียงเส้นทางการค้าบัดนี้กลับคึกคักไปด้วยขบวนสินค้าและผู้คนจากนานาประเทศเมืองฉางอันเมืองหลวงที่ใหญ่ที่สุดในโลกในเวลานั้นเต็มไปด้วยสีสันผู้คนหลากหลายเชื้อชาติศาสนาและวัฒนธรรมศิลปะและวัฒนธรรมเบ่งบานถึงขีดสุดบทกวีดนตรีจิตรกรรมและประติมากรรมล้วนเจริญรุ่งเรืองผู้คนใช้ชีวิตอย่างผาสุกปราศจากความหวาดกลัวและภัยคุกคามจากอำนาจมืดใดๆ ชีวิตคู่ของจังซินและองค์ชายสามเปี่ยมด้วยความรักความเข้าใจและความสุขพวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันทุกวันไม่ว่าจะในห้องทรงพระอักษรขององค์ชายสามเพื่อหารือราชกิจและนำแนวคิดจากโลกอนาคตมาปรับใช้ในการพัฒนาบ้านเมืองหรือใช้เวลาส่วนตัวในสวนที่ร่มรื่นนั่งจิบชาอ่านตำราหรือเพียงแค่เดินเล่นเคียงข้างกันใต้แสงจันทร์ยามค่ำคืนความรักที่เคยมีอุปสรรคมากมายจากมิติเวลาและฐานะบัดนี้ได้ลงเอยอย่างสมบูรณ์แบบ จางซินในร่างของหลิวเหมยไม่ใช่เพียงคุณหนูผู้ตกอับที่ถูกรังแกอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นสตรีผู้ทรงอิทธิพลที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนราชวงศ์เธอใช้ความรู้จากโลกอนาคตอย่างระมัดระวังเพื่อพัฒนาสังคมในราชวงศ์ถังไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงระบบชลประทานเพื่อให้การเกษตรมีประสิทธิภาพมากขึ้นการคิดค้นวิธีการรักษาโรคบางชนิดที่เรียบง่ายแต่ได้ผลเช่นสุขาภิบาลเบื้องต้นการใช้สมุนไพรบางชนิดอย่างมีประสิทธิภาพและแม้กระทั่งการปรับปรุงระบบการจัดการเอกสารในราชสำนักเพื่อให้เป็นระเบียบและค้นหาข้อมูลได้ง่ายขึ้น องค์ชายสามทรงเป็นผู้ที่รับฟังแนวคิดของเธออย่างจริงจังและนำไปพิจารณาปรับใช้ทำให้ราชวงศ์ถังเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีก ความรักของพวกเขาก็เกิดจากความเชื่อใจและอันตรายที่ต้องเผชิญร่วมกันและบัดนี้มันได้เบ่งบานอย่างงดงามยิ่งขึ้นจางซินได้พบความสุขที่แท้จริงในโลกนี้โดยไม่คิดที่จะกลับไปยังโลกเดิมอีกต่อไป เธอรู้ว่านี่คือชีวิตที่เธอเลือกและนี่คือโลกที่เธอได้พบความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ หลายปีต่อมาเสียงหัวเราะของเด็กๆก็ดังก้องอยู่ในตำหนักขององค์ชายสามจังซินและองค์ชายสามมีทายาทตัวน้อยที่น่ารักซึ่งเป็นผลพวงจากความรักข้ามมิติของพวกเขาเด็กๆเติบโตมาภายใต้ความรักความอบอุ่นของบิดามารดาและเป็นพยานรักแห่งชะตากรรมที่เชื่อมโยงสองโลกเข้าไว้ด้วยกันชีวิตครอบครัวของพวกเขาเปี่ยมด้วยความสุขและความสมบูรณ์ เรื่องราวของหลิวเหมยผู้กอบกู้ราชวงศ์ผู้ไขปมปริศนาและผู้เป็นที่รักขององค์ชายสามได้กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานสืบไปในราชวงศ์ถังจากรุ่นสู่รุ่นเรื่องราวของเธอถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นสตรีผู้ชาญฉลาดและกล้าหาญที่นำพาแสงสว่างมาสู่ราชวงศ์ในยามที่มืดมิดที่สุด ปิ่นหยกหมดที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวบัดนี้ได้รับการยกย่องให้เป็นปิ่นหยกแห่งความยุติธรรมและความสงบสุขมันถูกเก็บรักษาไว้ในห้องสมบัติของราชวงศ์อย่างดีที่สุดและจะถูกนำออกมาแสดงเฉพาะในพิธีสำคัญเท่านั้นเพื่อเตือนใจถึงความจริงและพลังที่ซ่อนเร้นอยู่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักข้ามมิติและความยุติธรรมที่ไม่เคยเลือนหายทุกครั้งที่ปิ่นหยกนั้นถูกนำออกมาแสดงผู้คนก็จะหวนรำลึกถึงตำนานของหลิวเหมยหญิงสาวผู้ซึ่งชะตากรรมได้นำพาเธอจากอีกโลกหนึ่งมายังราชวงศ์ถังเพื่อไขปมปริศนานำความยุติธรรมกลับ บืนมาและสร้างตำนานรักอันยิ่งใหญ่ที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ตลอดไป ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ขอขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งโปรดติดตาม อี พี ถัดไป